สวัสดีครับแฟนฟุตบอลจิ้งจอกสยามทุกท่านพบกับวิเคราะห์ประเด็นหลังเกมจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ครับบุกพ่ายปืนใหญ่อาร์เซนอล2-4ครับแพ้เกมเยือนเป็นนัดแรกและก็ยังไม่ชนะใคร2เกมติดต่อกัน โดยครับคืนที่ผ่านมาครับเลสเตอร์ของเราเนี่ยทำศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกด้วยการออกไปเยือนปืนใหญ่อาร์เซนอลที่เอมิเรตส์สเตเดียมครับและแพ้ไปด้วยประตู4-2ก็เป็นการพ่ายแพ้ครั้งแรกในฤดูกาลนี้ซึ่งวันนี้ครับตัวผมเองก็จะได้มานำเสนอประเด็นหลังเกมที่น่าสนใจเกี่ยวกับเกมการแข่งขันเมื่อคืนของทีมเลสเตอร์ซิตี้เรานะครับให้กับทุกท่านได้รับชมกันก่อนที่จะรับชมคลิปนี้ครับก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบการเชียร์กีฬาอยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจจัดไปที่ BK8 เว็บออนไลน์อันดับหนึ่งของเอเชียที่น่าเชื่อถือที่สุดเว็บตรงมั่นคงปลอดภัยมั่นใจ 100% สแกน QR Code หรือแอดไลน์ได้เลย @bk8new ตามหน้าจอของช่องนะครับ ส่วนประเด็นหลังเกมวันนี้เนี่ยเราจะมาเริ่มกันที่ประเด็นแรกนะครับก็เป็นประเด็นเกี่ยวกับ 11 ผู้เล่นตัวจริงที่ลงทำการแข่งขันในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับซึ่งเบรนแดน โรเจอร์เองก็ได้จัดระบบนักเตะออกมาเป็นระบบ 3511 ซึ่งใช้ตั้งแต่แมตช์ที่เจอกับเบรนท์ฟอร์ดเนื่องจากว่าเลสเตอร์ของเราครับไม่มีตัวรุกริมเส้นที่เป็นธรรมชาติอย่างฮาวิบานทำให้เบรนแดน โรเจอร์ครับต้องปรับ line up เพื่อให้เอื้อต่อระบบที่จะใช้เล่นในการไม่ใช้ระบบริมเส้นนั้นทำให้โรเจอร์ครับเลือกใช้ระบบ 3511 หรือระบบ 361 นะครับโดยไม่มีตัวรุกริมเส้นแล้วใช้ฟูลแบ็กทั้งสองฝั่งเติมเกมอันทำให้ในนัดนี้ครับโรเจอร์ก็ยังคงจะใช้ระบบ3เซนเตอร์แบ็กซึ่งประกอบไปด้วยทางด้านของเวดดี้โฟฟาน่าจอห์นนี่อีแวนและที่เป็นที่คาใจสำหรับทุกคนก็คือดานิเอลอาร์มาตี้ซึ่งลงทำการแข่งขันในแมตช์ที่เจอกับเบรนท์ฟอร์ดเป็นผู้ที่ทำผิดพลาด2ครั้งทำให้ทีมเสีย2ประตูและพลาดการคว้า3แต้มแต่โรเจอร์เองก็ยังคงใส่ดานิเอลอาร์มาตี้เป็น 11ผู้เล่นตัวจริงแต่ในรายชื่อสำรองครับยังมีทางด้านของชาราโซยุนชูที่สามารถเล่นในตำแหน่งของดานิเอลอาร์มาตี้ได้หรือแม้กระทั่งการเปลี่ยน line up มาเป็นระบบ 4-4-2 แบบ diamond โดยใช้ระบบหน้าคู่นั่นก็ทำได้และก็จะทำให้ตำแหน่งของดานิเอลอาร์มาตี้ไม่ถูกส่งลงสนามนี่คือ line up 11ผู้เล่นตัวจริงที่เบรนแดน โรเจอร์พยายามที่จะปรับเปลี่ยนเพื่อให้เหมาะสมกับตัวผู้เล่นที่มีอยู่เพราะในตอนนี้ครับฮาวิบาได้รับบาดเจ็บริคาโดบาเรร่ายังไม่พร้อมและพักเป็นเวลา6เดือนรวมไปถึงไรอันเบอร์ทานที่ยังเจ็บอยู่และก็ทำให้โรเจอร์เองไม่มีทางเลือกนอกจากว่าจะเปลี่ยนระบบหรือว่า line up ให้สมดุลมากที่สุดเท่าที่จะเป็นได้แต่เกมนี้ครับมันก็ไม่ได้ผลอย่างที่คาดคิดเพราะว่าแดนกลางของเลสเตอร์แม้ว่าจะมีผู้เล่นถึง4คนแต่ก็ไม่สามารถงัดศักยภาพออกมาต่อกรกับแดนกลางของทางด้านอาร์เซนอลได้นะครับก็ทำให้เราไม่สามารถช่วงชิงพื้นที่ตรงกลางแล้วก็เป็นรองอาร์เซนอลอย่างชัดเจน แต่ที่สำคัญเลยก็คือ line up ที่แฟนบอลส่วนใหญ่ค่อนข้างที่จะ แปลกใจแล้วก็คาใจอยู่ก็คือการส่งดานิเอลอาร์มาตี้ซึ่งเป็นรอยรั่วและก็จุดอ่อนของทีมมาโดยตลอดแต่เบรนแดน โรเจอร์ก็ยังคงใช้อาร์มาตี้เป็นแกนหลักใน2แมตช์ที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจสำหรับเมื่อวานที่ผ่านมาในประเด็นหลังเกมที่ตัวผมเองได้นำมาเสนอให้กับทุกท่านได้รับชมกันก็คือ line up 11 ผู้เล่นตัวจริงในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ เอาไปต่อกันที่ประเด็นต่อไปเลยครับ ประเด็นต่อไปเนี่ยเป็นประเด็นเกี่ยวกับแนวรับพร้อมที่จะเสียประตูตลอดเวลา เมื่อคืนที่ผ่านมาครับแม้ว่า ทีมของเราเองเนี่ยจะมีโอกาสในการเข้าทำบ้างและได้ประตูถึง2ลูกแต่แนวรับของเราครับพร้อมที่จะโดนคู่แข่งทะลวงตะข่ายอยู่ตลอดเวลา จะเห็นได้เลยว่า4ประตูที่เสียเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยเป็นข้อผิดพลาดในแนวรับ เกือบจะทั้งหมดนะครับเริ่มตั้งแต่ประตูแรกนะครับที่เสียให้กับทางด้านของกาเบรียลเจซุสซึ่งลูกนั้นเองจอห์นนี่อีแวนอยู่ในพื้นที่ที่สามารถจะบล็อกบอลหรือเข้าประชิดตัวของกาเบรียลเจซุสได้แต่อีแวนก็เลือกที่จะถอยออกมาบล็อกในตำแหน่งที่มองเห็นนั่นทำให้เจซุสมีโอกาสที่จะใช้เวลาในการเลือกปัดเข้าเสา2เสียบเสาไปอย่างสวยงามในตำแหน่งที่ใกล้เคียงกันยังมีทั้งเจมส์จัสตินและก็ทางด้านของยูริติเลมันแต่ก็ไม่มีใครเข้ามา cover แล้วก็กดดันให้ทางด้านกาเบรียลเจซุสทำให้เจซุสเองสามารถปั่นเข้าไปได้ ลูกที่2เองก็เป็นอีกหนึ่งลูกที่แนวรับเสียประตูเช่นกัน แม้ว่าลูกนั้นจะเป็นข้อผิดพลาดของเจมี่วาร์ดี้ที่หม่งเช็ดมาที่เสา2คือการสกัดผิดเหลี่ยมแต่ในจังหวะนั้นในพื้นที่ตรงนั้นมีดานิเอลอามาตี้ที่ยืนประกบติดกับทางด้านของกาเบรียลเจซุสสุดท้ายแล้วอามาตี้ก็ทิ้งตัวประกบทำให้ไม่สามารถอยู่ในรัศมีที่ป้องกันกาเบรียลเจซุสได้เชซุสครับหม่งจ่อๆก็ไม่เหลือครับเป็นประตูที่2ส่วนในลูกที่3เนี่ยเรารู้กันเลยว่าเป็นข้อผิดพลาดที่ไม่น่าให้อภัยนั่นก็คือการเสียประตูของแดนนี่วอร์ดซึ่งลูกนั้นเองเนี่ยถ้าเป็นปฏิกิริยาของแคสเปอร์ชไมเคิลก็อาจจะสามารถรับลูกนั้นโดยไม่มีปัญหาแต่แดนนี่วอร์ดครับเลือกที่จะปัดลูกฟุตบอลลงแล้วค่อยจะรับอีกครั้งหนึ่งแต่ในจังหวะนั้นอาจจะมีเวลลี่โฟฟาน่าบังอยู่ทำให้เจ้าตัวไม่สามารถที่จะรับลูกได้แต่ถ้าเป็นผู้รักษาประตูอย่าง ที่เขามีประสบการณ์มากกว่านี้เขาก็จะรับลูกนั้นเข้ามือง่ายๆนะครับทำให้เลสเตอร์เสียประตูที่3และลูกที่4ครับลูกนั้นก็เป็นลูกยิงไกลนะครับของกาเบรียลมาติเรนีซึ่งถือว่ายิงยากแต่ก็ยิงเสียบเสาไปอย่างสวยงามแต่ถึงอย่างไรครับหากมองดูจากนะครับ ภาพจากการยิงไกลเนี่ย แนวรับก็อาจจะสามารถบล็อกได้รวมไปถึงผู้รักษาประตูก็น่าจะมองเห็นแนววิถีของฟุตบอลและก็อาจจะปัดออกไปได้แต่ลูกนี้ก็ต้องให้เครดิตไปกับมาร์ติเนลลี่ซึ่งยิงได้อย่างดีเยี่ยมแต่ถึงอย่างไรครับจากการป้องกันตรงนี้ถ้าเซนเตอร์แบ็กแนวรับมิดฟิลด์ตัวรับสามารถบล็อกได้หรือผู้รักษาประตูอ่านเกมได้อย่างเฉียบขาดก็อาจจะไม่เสียประตูที่4เลสเตอร์ก็จะกลับสู่เกมได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับอันนี้ก็คือประเด็นต่อมานั่นคือการที่แนวรับของเราเนี่ยพร้อมที่จะเสียประตูตลอดเวลา จากแมตช์ที่แล้วที่เจอกับเบรนท์ฟอร์ดต่อยอดมาถึงแมตช์เจอกับทางด้านของอาร์เซนอล แนวรุกยิงได้เยอะจริงครับแมตช์ละ2ลูกแต่แนวรับก็พร้อมที่จะโดน2ลูกเช่นกันนะครับอ่ะก็เป็นหนึ่งประเด็นต่อไป ไปต่อกันที่ประเด็นต่อไปครับก็คือประเด็นของแดนนี่วอร์ดพลาดง่ายเกินไป เมื่อคืนต้องบอกเลยว่าส่วนหนึ่งเลยที่ทำให้เลสเตอร์พลาดการเก็บแต้มออกจากเอมิเรตส์สเตเดียมหรือแม้กระทั่งการกลับสู่เกมที่มันง่ายดายเนี่ยก็คือการเสียประตูของแดนนี่วอร์ดโดยเฉพาะลูกที่ 3 ครับลูกนั้นคือแดนนี่วอร์ดไม่สมควรที่จะพลาดเป็นอย่างยิ่งโอกาสของเขามาแล้วคือการได้เป็น 11 ผู้เล่นตัวจริง 2 แมตช์ ซ้อนกันนะครับโดยที่แดเนียลไอเวอร์เซนยังเป็นตัวสำรองอยู่แต่แดนนี่วอร์ดเองครับไม่สามารถรักษาหรือว่าเก็บตรงนี้ไว้ได้นะครับด้วยข้อผิดพลาดที่ไม่น่าให้อภัย แม้ว่าอีก 3 ลูกครับเจ้าตัวเองอาจจะดูแล้วหมดสิทธิ์ที่จะรับแต่ถึงอย่างไรครับการเป็นผู้รักษาประตูระดับมือหนึ่งของเลสเตอร์เนี่ยคุณก็จะต้องแสดงประสิทธิภาพและก็ความมั่นใจให้กับเพื่อนร่วมทีมด้วยการรับลูกที่มันง่ายเนี่ยให้มันอยู่มือและก็ไม่เสียประตูอย่างที่เสียประตูที่ 3 ให้กับอาร์เซนอลซึ่งลูกนั้นครับถ้าเป็นแคปเปอร์ชไมเคิลหรือผู้รักษาประตูอย่างยาคุบสโตราชิกหรืออาจจะเป็นเดนิเอล แอลเวอร์เซนอาจจะตัดสินใจรับหรือชกออกไปเพื่อ คงความเป็นผู้รักษาประตูไว้แต่สำหรับแดนนี่วอร์ดเองครับพลาดโดยที่ไม่น่าให้อภัยทำให้เลสเตอร์จากที่จะกลับสู่เกมเนี่ยกลับกลายว่าต้องมาตาม2ลูกอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ต้องไปพิจารณาดูว่าแดนนี่วอร์ดเองเนี่ยดีพอหรือยังที่จะเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งของเราหรือโรเจอร์เองในแมตช์ต่อไปอาจจะให้โอกาสของแดเนียล แอลเวอร์เซนได้หรือยังเพราะว่าแอลเวอร์เซนเองในช่วง pre-season นะครับก็ทำผลงานได้ดีนะครับก็อาจจะตอบโจทย์ตรงนี้มากกว่าหรือผู้รักษาประตูมือ3อย่างอเล็กซ์ สมิธที่ก็ถือว่าอาจจะรองได้สำหรับเบรนแดน โรเจอร์เพราะดูแล้วเดนนี่วอร์ดเองครับไม่สามารถที่จะไว้ใจเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งของเราได้ในช่วงฤดูกาลนี้นะครับ ไปต่อกันที่ประเด็นต่อไปครับเป็นประเด็นเกี่ยวกับ โมเมนตัมกำลังจะมาครับแต่กลับเสียประตูคืนอย่างรวดเร็ว เมื่อคืนเลสเตอร์ครับโดนนำ 2-0 จริงครับแต่ในช่วงครึ่งเวลาหลังมาได้ประตูตีไข่แตกจากการทำเข้าประตูตัวเองของวิลเลียมชารีบา 2-1 ตรงนั้นครับเลสเตอร์กลับคืนสู่เกมและมีโอกาสนะครับที่จะ กดดันแนวรับหรือว่าแดนกลางของทางด้านอาร์เซนอลได้มากขึ้นแต่จากตรงนี้ครับแทนที่เลสเตอร์เราจะรักษาโมเมนตัมได้ไปตลอดอย่างน้อย 10-20 นาทีแต่สุดท้ายแล้วครับเพียงแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นเลสเตอร์เสียประตูคืนให้กับอาร์เซนอลจากข้อผิดพลาดของแดนนี่วอร์ดนะครับทำให้ทีมตามมาเป็น3-1อีกครั้งหนึ่ง แต่ถึงอย่างไรครับเลสเตอร์ก็มาได้ประตูไล่มา 3-2 จากเจมส์แมดิสันตรงนี้แฟนบอลเลสเตอร์และก็เบรนแดน โรเจอร์คงคิดว่าจะกลับคืนสู่เกมอีกครั้งเพราะมันเหลือเวลาอีกพอสมควรในการที่จะไล่ตามตีเสมออาร์เซนอลแต่จากตรงนี้ครับสุดท้ายแล้วเลสเตอร์ก็มาเสียประตูในนาทีต่อมาอีกจากการยิงไกลของมาร์ติเนลนี่ซึ่งตรงนี้ครับเป็นสิ่งที่ ทีมเลสเตอร์ของเราจะต้องไปแก้ไขนั่นคือสมาธินะครับเราจะกลับสู่เกมโมเมนตัมกำลังจะมาความได้เปรียบกำลังมาอยู่ที่เลสเตอร์ line up ที่ออกมาเป็น 4-4-2 กำลังจะได้ผล แต่สุดท้ายแล้วครับแนวรับเสียประตูง่ายเกินแดนกลางไม่สามารถบล็อกบอลได้ก็ทำให้เลสเตอร์เสียประตูที่ 4 กลับสู่เกมไม่ได้โอกาสเลยเป็นของอาร์เซนอลรักษาโมเมนตัมตรงนี้ไว้นะครับนี่คืออีกหนึ่งประเด็นที่เลสเตอร์ของเราจะต้องไปแก้ไขแล้วก็ปรับปรุงก็คือการรักษาโมเมนตัมที่มันได้เปรียบหรือว่ากำลังจะมาเนี่ยให้มันต่อยอดไปสู่การทำประตูหรือกดดันคู่แข่งให้ได้มากกว่านี้ไม่ใช่ว่าเสียประตูนาทีต่อนาทีสิ่งนี้เองครับเป็นสิ่งที่เรา จะต้องรีบเร่งในการแก้ไขโดยเร็วที่สุดนั่นก็คือสมาธิในเกมนะครับ ไปต่อกันที่ประเด็นต่อไปครับเป็นประเด็นเกี่ยวกับนักเตะส่วนตัวกันบ้างครับ ตีละมันเล่นเหมือน play safe เหมือนบอกใบ้กับการย้ายทีม เมื่อวานตีละมันไม่สามารถสร้างความแตกต่างได้เลยนะครับไม่มี passion ไม่มีเรื่องของการบี้บทบังเหมือนแมตช์ที่เจอกับเบรนท์ฟอร์ดเหมือนกับเจ้าตัวเล่นเพื่อที่จะอยากให้อาร์เซนอลเนี่ยมองเห็นคุณภาพในเรื่องของการปันใจให้กับปืนใหญ่อาร์เซนอลมากกว่านะครับโดยตีละมันปกติแล้วเนี่ยจะมีลูกการเปิดบอลในแนวลึกนะครับการยิงไกลหรือว่าการจ่ายบอลระยะสั้นแล้วก็การเคลื่อนที่แล้วก็การเล่นเกมรับช่วยวินเฟรดเอ็นดีแต่เมื่อวานจะเห็นได้เลยว่าตีละมันลด ความมั่นใจและก็ตั้งใจลงไปนะครับแม้ว่าเจ้าตัวเองครับจะมุ่งมั่นและก็พร้อมที่จะเล่นกับเลสเตอร์ต่อในช่วงต้นฤดูกาลนี้แต่จากการเล่นแมตช์เมื่อวานที่ผ่านมาแสดงให้เห็นว่าตีละมันแมตช์ไหนที่เขาเองไม่พร้อมที่จะเล่นหรือดูแล้วเนี่ยไม่มีกระจิตกระใจในการที่จะสู้กับคู่แข่งเนี่ยก็จะทำให้แดนกลางของเลสเตอร์ลดประสิทธิภาพลง จุดเด่นของตีละมันคืออะไรบ้างเรารู้กันอยู่นะครับแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาเราไม่ได้เห็นตรงนี้ของตีละมัน งั้นก็แสดงว่าแมตช์ที่เจอกับเบรนท์ฟอร์ดเจ้าตัวยังมีประสิทธิภาพยังมีทีเด็ดยังมีลูกที่เราสามารถไว้ใจได้แล้วก็วางใจ เป็นความหวังของเราแต่ในแมตช์ที่เจอกับอาร์เซนอลนะครับตีละมันไม่ได้แสดงตรงนี้ออกมา อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการย้ายทีมที่มีข่าวเชื่อมโยงกับอาร์เซนอลหรือเปล่าหรือการที่เจ้าตัวเองอยากจะบอกใบ้ว่า อยากที่จะหาสโมสรใหม่ลงเล่นตัวนี้จะต้องติดตามกันต่อไปแต่ตัวผมก็มองว่าหากแมตช์ไหนที่ตีละมันเต็มที่เลสเตอร์จะได้เปรียบในแดนกลางนี่คืออีกหนึ่ง key man ของเราแต่ถ้าหากแมตช์ไหนที่ตีละมันไม่ top form หรือดูแล้วหมด passion ก็จะทำให้แดนกลางของเลสเตอร์ไม่มีประสิทธิภาพและก็ประสิทธิผล อ่ะก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าสถานการณ์ของตีละมันจะเป็นเช่นไรสำหรับซัมเมอร์นี้ ประเด็นต่อไปครับเป็นประเด็นเกี่ยวกับดิวเบอรี่ฮอลไม่ peak ประสบการณ์ดูน้อยนะครับ เมื่อวานเคนันดิวเบอรี่ฮอลครับได้รับบทบาทเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางร่วมกับตีละมันก็เอ็นดี แต่ดิวเบอรี่ฮอลเองครับอย่างที่เราเห็นกันว่าเมื่อวานการครอบครองบอลประสิทธิภาพการไล่บอลการสร้างสรรค์เกมลดลงไปเป็นอย่างมากดูแล้วเนี่ยไม่เหมือนแมตช์ที่เจอกับเบรนท์ฟอร์ดไม่เหมือนตอน pre-season เจ้าตัวดูเหมือนแบบไม่มั่นใจ เล่นด้วยไร้จิตวิญญาณนะครับแม้ว่าดิวเบอรี่ฮอลจะเป็นมิดฟิลด์ไดนาโมนะครับที่สามารถไล่บี้คู่แข่งได้ตลอดทั้งเกมแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาครับไม่ได้แสดงจุดนั้นให้พวกเราได้เห็นกันเหมือนอย่างที่เคยเห็น ดิวเบอรี่ฮอลดูขาดความมั่นใจนะครับดูแล้วเนี่ยพอสู้กับโทมัสปาเตกานิชาก้าและก็มาร์ตินโอเดกาดดิวเบอรี่ฮอลจะดูลนลานแล้วก็ไม่กล้าที่จะเล่น นะครับไม่มีส่วนร่วมต่อเกมมากนักนะครับนี่คืออีกหนึ่งนักเตะที่พอฟอร์มไม่ดีเมื่อไหร่ในกลางเลสเตอร์ก็จะไม่สมดุลเกมรับก็จะขาดประสิทธิภาพเอ็นดีครับถ้าไม่มีดิวเบอรี่ฮอลมาช่วยก็จะเหนื่อยและก็หนักจนเกินไปไม่มีตีละมันช่วยก็เช่นกันนะครับงั้นเมื่อคืนดิวเบอรี่ฮอลนะครับไม่ peak ประสบการณ์ยังไม่ถึงทำให้แดนกลางเลสเตอร์ไม่สามารถครอบครองบอลแล้วก็สร้างความได้เปรียบทั้งแนวรับแดนกลางแล้วก็แนวรุกตลอดทั้ง90นาทีนะครับต้องดูต่อไปว่าดิวเบอรี่ฮอลเองจะสามารถพัฒนาตรงนี้ได้หรือเปล่า สิ่งอื่นที่ตามมาแล้วเนี่ยหลังจากที่มีเรื่องพละกำลังนะครับการยิงไกลการแอสซิสต์เกิดขึ้นได้แล้วเนี่ยแต่สิ่งที่ดิวส์บิวรี่ฮอลจะต้องพัฒนาและก็ปรับปรุงคือประสบการณ์ นะครับจะต้องเรียนรู้จากรุ่นพี่อย่างติลมันแมดิสันหรือแม้กระทั่งวิเฟตเอดิดีในการที่จะยกระดับเกมของตัวเองให้แดนกลางของเลสเตอร์ดูแล้วเนี่ยน่าเกรงขามสมดุลและก็ครอบครองบอลให้ได้ แดนกลางของเราทั้ง4ตัวนะครับแต่ไม่สามารถสร้างความได้เปรียบอาร์เซนอลส่วนหนึ่งก็มาจากดิวส์บิวรี่ฮอลด้วยซึ่งไม่ peak นะครับฟอร์มการเล่นไม่ดีก็เลยทำให้แดนกลางเรา drop ลงไปเป็นอีกหนึ่งนักเตะสำคัญนะยังไม่สามารถตัดออกไปจากทีมได้แต่จะต้องมีประสบการณ์ที่มากกว่านี้ฟิตเนสจะต้องแข็งแกร่งกว่านี้สำหรับดิวส์บิวรี่ฮอลเพราะดูแล้วเนี่ยเพื่อเปรียบเทียบกับแมดิสันเอดิดีแล้วก็ตีโรมันดิวส์บิวรี่ฮอลยังเป็นรอง3นักเตะนี้ค่อนข้างที่จะเยอะในเรื่องของประสบการณ์ ไปต่อกันที่ประเด็นต่อไปครับแมดิสันนักเตะที่ทีมจะขาดไม่ได้ แม้ว่าเมื่อคืนเราจะแพ้อาร์เซนอล 4-2 นะครับแต่คนที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกมีความหวังแล้วก็เป็น key man อยู่ตลอดทั้งเกมก็คือเจมส์แมดิสัน แม้ว่าเจ้าตัวจะไม่สามารถสร้างสรรค์เกมได้เหมือนแมตช์ที่เจอกับเบรนท์ฟอร์ดหรือช่วง pre-season แต่แมดิสันแสดงเห็นว่าเมื่อไรก็ตามที่เขาเองเนี่ยมีการครอบครองบอลหรือการสร้างสรรค์โอกาสเขาเองก็ยังคงจะอันตรายอยู่และด้วยประตูที่เราทำมาไล่ 3-2 เนี่ยก็แสดงให้เห็นว่าเมื่อไรก็ตามที่แมดิสันอยู่ในกรอบเขตโทษเลสเตอร์ซิตี้ก็สามารถที่จะหวังถึงประตูยิงคู่แข่งได้นะครับรวมไปถึงความทุ่มเทถ้าเมื่อคืนใครได้ดูเกมจะเห็นเลยว่าแมดิสันเนี่ยพลาดตลอดทั้งเกมพลาดไปรับบอลจากเอดิดีดิวเบอร์ฮอลแมดิสันอาตีรมันนะครับแล้วก็ไปอยู่ในจุดที่สามารถทำเกมรุกได้ถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะโดน tackle และล้มไม่ได้ฟาวล์บ้างแต่นั่นก็คือความทุ่มเทของแมดิสันมีจังหวะโดนเตะหลายครั้งเจ้าตัวก็ไม่ย่อท้อลุกขึ้นมาสู้นี่แหละผมมองว่าคนนี้คือ key man อย่างแท้จริงเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้และบุคลิกทุกอย่างเป็นกัปตันทีมได้ในอนาคตจะเป็นผู้นำของเลสเตอร์ได้นะครับเจมส์แมดิสันครับยังเป็นผู้เล่นที่เลสเตอร์จะต้องให้ความสำคัญและขาดไม่ได้ทำยังไงจะให้ line up ออกมาสมดุลทำไงจะให้เพื่อนร่วมทีมสามารถ หลอมเข้ามาเป็นหนึ่งเดียวกับแมดิสันได้เบรนแดน ร็อดเจอร์จะต้องไปแก้ไขในตรงนี้ให้ได้นะครับตัวผมเองนี่มองว่าแมดิสันครับยังเป็นส่วนเติมเต็มสำหรับเลสเตอร์ที่เราจะขาดไม่ได้นะฮะ ไปต่อกันที่ประเด็นต่อไปครับก็เป็นประเด็นเกี่ยวกับวาร์ดี้ครับดูโดดเดี่ยวเกินไปนะครับ ก็เหมือนอย่างแมตช์ที่ผ่านมาก็คือวาร์ดี้เองเล่นเป็นหน้าเป้านะครับโดยประสิทธิภาพของเขาเองแล้วเนี่ยก็ดูลดลงไปเพราะว่าวาร์ดี้เองไม่ใช่ศูนย์หน้าประเภทเก็บบอลหรือใช้ความใหญ่ของร่างกายในการบดบังคู่แข่งแต่จุดเด่นของวาร์ดี้คือการวิ่งพื้นที่ว่างเพื่อรับบอลนะครับแล้วก็ใช้ความสามารถเฉพาะตัวในการโซโล่เข้าไปทำประตูรวมไปถึงจังหวะซันโวตะข่ายในพื้นที่18หลานะครับแต่เมื่อวานวาร์ดี้ได้รับบทบาทเหมือนเดิมคือหน้าเป้า ซึ่งระบบตรงนี้เองครับอย่างที่ผมเคยวิเคราะห์แล้วว่าเลสเตอร์จะเล่นหน้าเป้าโดยใช้วาร์ดี้ไม่ได้เพราะว่าวาร์ดี้ไม่มีคุณลักษณะหรือคุณสมบัติตรงนั้นเมื่อเปรียบเทียบกับของเบรนท์ฟอร์ดอย่างอีวานโทนี่ที่มีความสูงใหญ่ความเร็วแข็งแกร่งตัวนี้จะเล่นหน้าเป้าได้มิชัยเอลอันโตนิโอของเวสต์แฮมสามารถเล่นได้ นะครับเพราะเขามีความสูงใหญ่เป็น character ส่วนตัวแต่วาร์ดี้เองจะต้องมีคู่ partner นะครับคู่ partner ในการลงเล่นซึ่งในฤดูกาล 2020-2021 ที่เลสเตอร์ได้แชมป์ FA ครับวาร์ดี้เล่นคู่กับเอฮานาโชในระบบ 3-4-1-2 และมันมีประสิทธิภาพเป็นอย่างมากนาโชเก็บบอลวาร์ดี้ทะลวงตะข่าย นะครับทำให้เกิดคำถามว่าเบรนแดน โรเจอร์ควรจะกลับมาใช้ระบบ 4-4-2 หรือไม่เพราะ line up ณตรงนี้ผู้เล่นตรงนี้เนี่ยเหมาะกับการใช้ระบบ หน้าคู่แล้วเพราะว่าปีกเราไม่มีนะครับฮาวิบานยังบาดเจ็บมาร์คออลเบตันก็ไม่กล้าที่จะใช้งานงั้นระบบ 4-4-2 แบบ diamond ก็อาจจะตอบโจทย์มากกว่านะครับและวาร์ดี้เองก็จะไม่โดดเดี่ยว นะครับมีพื้นที่มากขึ้นจะสังเกตได้จากตัวสำรองที่ลงไปอย่างเอียนาโชและก็ดากานะครับดูแล้ววูบวาบมากกว่าเพราะมันมีทั้งตัวเก็บบอลแล้วก็ตัววิ่งทะลุทะลวงคู่แข่งแม้ว่าจะยังไม่มีประสิทธิภาพมากพอแต่ดูแล้วเนี่ย แดนน่าถ้าเบรนแดน โรเจอร์ปรับระบบเป็น 4-4-2 ในช่วงที่ไม่มีฮาวิบานก็อาจจะได้ประสิทธิภาพมากกว่า 3-5-1 นะครับเพราะ 3-5-1 เองก็ระบบหน้าเป้า นะครับทำให้วาร์ดี้ไม่เหมาะแต่ถ้าหน้าเป้าเป็นทางด้านเอนาโชก็อาจจะมีประสิทธิภาพมากกว่าอ่ะก็ต้องไปตัดสินใจดูว่าเบรนแดน โรเจอร์เนี่ย จะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของ line up หรือเปล่าเพราะดูแล้วถ้าหากเลสเตอร์เราเล่นระบบหน้าคู่ก็อาจจะทำให้คู่แข่ง หวาดกลัวหรือว่าวิตกมากกว่านี้นะครับสำหรับเกมการแข่งขัน เอาไปต่อกันที่ประเด็นต่อไปนะครับเป็นประเด็นหลังเกมโฟฟาน่ากับปฏิกิริยาหลังเกมที่ดูแล้วเนี่ยไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับหลังจบเกมครับโฟฟาน่าแสดงความผิดหวังเป็นอย่างมากโดยเจ้าตัวเองเนี่ยยอมรับเลยเมื่อวานเนี่ยว่าเป็นผู้เล่นที่เล่นดีเกือบจะที่สุดในสนาม มีความตั้งใจความทุ่มเทแม้ว่าจะโดนใบเหลืองแต่ก็ยังใช้ประสบการณ์ในการประคับประคองไม่ให้เสียใบเหลืองที่2คือโฟฟาน่าเนี่ยเสียใบเหลืองตั้งแต่15นาทีแรก จะเห็นได้ว่าโฟฟาน่าเมื่อวานตั้งใจมากโดยเฉพาะจังหวะต้นเกมเจ้าตัวมีโอกาสที่จะปิดสกอร์ให้ทีมนำแต่ว่าพลาดตรงนั้นไปแต่นี่ไม่ใช่สิ่งสำคัญตลอดทั้ง90นาทีโฟฟาน่าแสดงความมุ่งมั่นขยันทุ่มเทนะครับและตั้งใจเล่นไม่มีวี่แววของการที่จะอยากออกจาก King Power Stadium แต่หลังจบเกมครับโฟฟาน่าได้แสดงปฏิกิริยาด้วยการจะวิ่งเข้าอุโมงค์เหมือนกับแมตช์ที่เจอกับทางด้านของเบรนท์ฟอร์ด นั่นคือการไม่แสดงความขอบคุณหรือแสดงความเสียใจหรือดีใจกับเพื่อนร่วมทีมหรือแม้กระทั่งทีมคู่แข่ง แต่เบรนแดน โรเจอร์ครับได้บอกกับโฟฟาน่าว่าให้กลับไปตรงนั้นและไปแสดงความขอบคุณกับแฟนบอลเลสเตอร์ที่มาเชียร์ที่เอมิเรตส์สเตเดียมโฟฟาน่าจึงกลับไป แต่ตรงนี้ครับโรเจอร์ก็ได้บอกนะครับว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับการอำลาทีมแต่เป็นการแสดงความขอบคุณที่แฟนบอลได้เข้ามาเชียร์เราและโฟฟาน่าเองก็ไม่ได้แสดงถึงปฏิกิริยาอยากจะย้ายทีมแต่อย่างใดแต่มันเป็นเรื่องของเขาเองที่รู้สึกผิดหวังที่เลสเตอร์ของเราไม่สามารถเก็บชัยชนะหรือเก็บแต้มออกจากเอมิเรตส์สเตเดียมได้ซึ่งเจ้าตัวเองก็คาดหวังนะครับและโฟฟาน่าตอนนี้ดูจากวิธีการเล่นแล้วเนี่ยเป็นนักเตะที่สามารถพัฒนาสู่ระดับท็อปได้ แต่ด้วยตอนนี้ที่เชลซีเองต้องการตัวนะครับก็จะมีการยื่นข้อเสนอเข้ามาก็อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้โฟฟาน่ารู้สึกคิดถึงอนาคต ก็อาจจะแสดงปฏิกิริยาตรงนี้ออกมาแต่ณตรงนี้ครับ ยังมั่นใจว่าโฟฟาน่ายังทุ่มเทและเต็มที่กับเลสเตอร์นะครับ 100% แม้ว่าเจ้าตัวจะมีข่าวเชื่อมโยงกับเชลซีและมีปฏิกิริยาจะย้ายไปร่วมทีมนั้นด้วยนะก็ต้องรอติดตามมาต่อไปแต่เมื่อวานเนี่ยไม่ใช่การบอกลานะครับเป็นการแสดงความขอบคุณแล้วก็เป็นการแสดงความผิดหวังของเวดดี้โฟฟาน่าเกี่ยวกับผลการแข่งขันมากกว่าอ่ะก็ยังมั่นใจว่าโฟฟาน่าน่าจะอยู่กับเราต่ออีกสักหนึ่งฤดูกาลนะแต่ต้องรอลุ้นสัปดาห์นี้นะเพราะว่าเชลซีเองจะขยับครั้งสุดท้ายก็คือจะยื่นข้อเสนอน่าจะประมาณไม่เกิน80ล้านปอนด์ให้กับเลสเตอร์ซิตี้พิจารณา ไปต่อกันที่ประเด็นสุดท้ายสำหรับวันนี้ครับโรเจอร์กับอนาคตที่จะต้องรีบแก้ไข นะครับเรารู้กันเลยครับตอนนี้ครับว่าเบรนแดน โรเจอร์เองมีปัญหาอย่างแน่นอนเพราะว่าเจ้าตัวเองไม่สามารถสร้างผลงานให้ประทับใจบอร์ดบริหารทั้งผลการแข่งขันและก็วิธีการเล่นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็อาจจะขึ้น มาจากการที่เจ้าตัวเองไม่สามารถเสริมขุมกำลังที่ต้องการได้อย่างที่โรเจอร์เคยพูดในช่วงก่อนปิดฤดูกาลที่แล้วว่าต้องการ refresh ทีมคือต้องการนำนักเตะรายใหม่5หรือ6รายเข้ามาสู่ทีมแต่ณถึงตรงนี้ครับเขาเองเพิ่งจะได้ผู้รักษาประตูมือ3เข้ามาเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นนั้นการที่โรเจอร์จะ refresh ทีมจึงไม่เกิดขึ้น เหตุผลหลายอย่างประกอบกันของสโมสรครับทำให้ไม่มีงบประมาณให้กับเบรนแดน โรเจอร์ใช้สอยในช่วงซัมเมอร์นี้ทีมของเขาเลยออกมาในรูปแบบเดิมคือใช้นักเตะหลักทั้งหมดจากฤดูกาลที่แล้ว แต่การบาดเจ็บของฮาวิบานริคาโด เปเรราก็ส่งผลต่อการจัด line up ของเบรนแดน โรเจอร์อีกคือไม่สามารถที่จะเลือกใช้ริมเส้นที่มีประสิทธิภาพได้ก็เลยต้องลดมาใช้ในตำแหน่ง ที่พร้อมที่จะเล่นก็คือมิดฟิลด์ตัวกลาง4ตัวนะครับแล้วก็ไม่มีปีกนี่คือโรเจอร์จะต้องมีการปรับเปลี่ยนแล้วก็ทำให้เลสเตอร์รู้สึกสมดุลอยู่ตลอดเวลา แต่ข่าววงในเนี่ยก็บอกกันว่านะครับบอร์ดบริหารก็ไม่ค่อยที่จะ happy กับโรเจอร์และโรเจอร์เองก็เหมือนจะ มีปฏิกิริยาที่ไม่โอเคกับทางด้านบอร์ดบริหารตอนนี้เราจะต้องไปติดตามกันว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในอนาคตหรือเปล่าหากเป็นเช่นนี้นะครับไม่ส่งผลดีต่อสโมสรอย่างแน่นอนเพราะว่าเราเองก็จะได้เห็นทีมที่ไม่สมบูรณ์และบอร์ดบริหารเองก็ไม่เต็มที่กับการทำทีมของโรเจอร์ตัวนี้ต้องไปดูกันอีกทีนึงว่านะครับเบื้องหลังจะเป็นเช่นไรและทั้งสองฝ่ายจะเข้ามาไกล่เกลี่ยแล้วก็คุยกันได้หรือเปล่าในเรื่องของการทำทีมต่อไปในอนาคตถ้าหากเป็นเช่นนี้นะครับสโมสรจะดำดิ่ง ลงเหวหรืออาจจะตกชั้นไปได้เลยนะครับตอนนี้จะต้องรีบพิจารณาสำหรับบอร์ดบริหารและก็เบรนแดน โรเจอร์และจอห์น รัสกิน นะครับก็น่าเห็นใจนะครับสำหรับโรเจอร์เองแม้ว่าจะผลงานไม่ดีแต่ถ้าดูจากองค์ประกอบแล้วเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้ขุมกำลังเลสเตอร์ไม่ใช่ขุมกำลังที่ดีที่สุดเพราะขาดการเสริมทัพเสริมตำแหน่งแต่ถ้าหากโรเจอร์สามารถมีนักเตะที่เขาต้องการได้ก็อาจจะทำให้ทีมยกระดับมากขึ้นแต่ณถึงตรงนี้ครับสโมสรก็ไม่พร้อมที่จะทุ่มงบประมาณให้เพราะว่ามันมีตัวเลขที่ติดเป็นสีแดงก็คือขาดทุนมาในระยะหลังนี้เองนั้นทำให้สโมสรจะต้องมีการขายนักเตะออกไปอย่างน้อย1รายเพื่อนำงบประมาณให้กับเบรนแดน โรเจอร์ได้ใช้สอยในช่วงซัมเมอร์นี้หรือว่ามกราคม ก็ต้องรอติดตามอนาคตของโรเจอร์ให้ดีนะครับเพราะว่าตอนนี้เองมันก็สุ่มเสี่ยงที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นหากผลงานของเขายังไม่ดีขึ้นนะครับแต่ถึงอย่างไรครับตัวผมเองก็ยังเชื่อมั่นว่าหากโรเจอร์ได้ใช้งบประมาณหรือว่าเลือกตัวผู้เล่นที่เขาต้องการอย่างเต็มที่เนี่ยสโมสรของเราก็จะกลับมาสู่จุดที่แข็งแกร่งและก็ยิ่งใหญ่ได้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็นประเด็นทั้งหมดนะครับที่เกิดขึ้นนะครับที่ตัวผมเองเนี่ยได้มาเสนอให้กับทุกท่านได้รับชมกันแล้วก็เป็นประเด็นเกี่ยวกับเลสเตอร์ของเราบุกไปพ่ายอาร์เซนอล2-4 ก็พลาดตรงนี้ไปนะครับสำหรับฤดูกาลนี้ก็ไม่เป็นไรครับเรายังมีเวลาเหลืออีก36แมตช์สำหรับศึกพรีเมียร์ลีกแมตช์ต่อไปเลสเตอร์ครับจะพบกับเชลซีในวันที่20นะครับก็ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์อีกหนึ่งนัดจะต้องให้กำลังใจกันสำหรับวันนี้ครับตัวผมเองก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยการคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับสวัสดีครับตัวผมเองขอลาทุกท่านไปก่อนด้วยคลิปวิเคราะห์หลังเกมเลสเตอร์ซิตี้บุกพ่ายปืนใหญ่อาร์เซนอล2-4 สวัสดีครับ